จริงๆต้องบอกก่อนว่าซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่เมย์อะคิดเอาไว้ก่อนที่จะแบบเริ่มทำบททั้งหมดเลยเมย์ไปดู location ที่นี่มาก่อนแล้วเมย์บอกเมย์ต้องถ่ายที่นี่ซีนนี้เขียนบทมาเพื่อซีนนี้เราจะไปถ่ายที่นี่ให้ได้
เออ เออ
ครั้งแรกที่เราอ่ะ
ฉากสำคัญว่าเถอะ
มันเป็นในมหาลัยแล้วเราอ่ะก็หลังครั้งแรกที่เราลงคิวมหาลัยเราลงซีนเนี้ยเอาไว้ที่นี่
เออ เอาดอด้วย
วันแรกเลย
เออ
ฝนตกอ่ะไม่เป็นไร
เอาดอฝนตกอ่ะ
เราถ่ายสามวันติดมันต้องมีสักวันที่ฝนไม่ตกนะ
เราขอ
ลา
เซตไว้สามวันอ่ะโล่นี้
ใช ย้ายมาวันที่สองอ่ะกำลังจะย้ายกองไปตรงนั้นปุ๊บฝนตก
ตกอีก
ตกอีก
โอ้โหเอาไว้
ตกอีก
เออเออ
แล้วพอย้ายไปวันที่สามนักแสดงป่วย
เพราะมันไปตากฝนสองวันแรก <laughs> ไม่ได้ถ่ายอีก
ไม่ได้ถ่าย
สามรอบ
ใช่แล้วมาวันที่สี่เรามั่นใจนี่คิวสุดท้ายของมหาลัยวันนี้ได้ถ่ายแน่นอนลงคิวมั่นใจ
เออ
ฝนตก
ตกตกไปสามป่วยไปหนึ่ง
ใช่
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายจนมาวันสุดท้ายแล้วที่ปิดกล้องวันที่ห้าธันวาเลยค่ะ
ฮะ
บอกกับพี่ผู้ช่วยว่าขอซีนแรก
ชิ้นแรกเลย
ขอซีนแรกจะตกไม่ตกขอซีนแรก
เออ
ใช่
จนสุดท้ายก็สำเร็จ
ใช่แต่ว่าวันนั้นถ่ายซีนนั้นไปสามชั่วโมงได้โดยประมาณค่ะ
อืม บอกนิดนึงได้ไหมมันเป็นซีนเกี่ยวกับอะไรเผื่อแฟนๆจะได้ไปรอดู
นี่ ไม่บอกค่ะ
นิดหนึ่งก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้เอาให้บอยพูดดีกว่า
ยังไง
ครับ
แก้ตัวมาแก้ตัวมา
เอ่อบอกได้แหละครับ <laughs> ก็
เฮ้ย
เป็นมันมันจริง ๆ มันเป็นซีน อ่ะผมพูดแล้วกันพูด location ได้ไหมสะพานไม้อาถรรพ์แล้วกันเออสร้างสร้างตำนานมันเป็นสะพานไม้สะพานหนึ่งครับผมที่
อืม สะ สะพานไม้อ่า
อยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่งอ่า
เออ
ซึ่งจริง ๆ ผมก็ไม่รู้ว่า ท่านเขาไม่อยากให้ถ่ายหรือเปล่า
อ๋อได้ไหว้หรือเปล่าขอหรือเปล่า
เอ อใช่ ไม่เขาอาจจะอยากให้แบบเข้ากับบรรยากาศไง
เออเออเออ
คือซีนมันก็เป็นซีนอารมณ์มีความอึมครึมครึมครึมหน่อยอะไรเงี้ยตกทุกรอบสรุปแล้ว
เออเออ ครับ เขาก็อยากจะให้ได้อินอ่าแต่ไม่ตรงภาพกับพี่เมย์ที่เขียนไว้
ใช่
<laughs> อยากให้ฟ้าสวยๆนะปัญหาของสภาพดินฟ้าอากาศก็ส่วนหนึ่งพี่เจมส์เรามีการจัดการยังไงบ้างครับกับกรณีที่มันมีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของดินฟ้าอากาศการป่วยของนักแสดงบทที่ยาวอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ
ก็จริงๆต้อง manage กัน ตามหน้างานเลยครับก็คือ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราก็คงต้องหาอะไรอย่างอื่นมาถ่ายก่อนว่าเราพอมีอะไรบ้างที่เราถ่าย
ครับ
indoor แล้วรอดหรืออะไรเงี้ยหรือในการแบบแก้บทหน้างานนิดหน่อยว่าแบบว่าอ่ะซีนนี้เราอาจจะต้องยอมจริงๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นเพราะว่าเราก็ต้องดูเรื่อง
อืม เออเออเออ
save ทุกคนด้วยเนาะทั้งทีมงานทั้งอุปกรณ์กล้องหรืออะไรเงี้ยมันคงแบบลุยออกไปตากฝนถ่ายเลยไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณ
เออ ฮะบางบางอย่างเราก็อย่าไปเออสู้กับธรรมชาติ <laughs> มันสู้ไม่ได้จริงนะ
แต่แต่แต่ก็สู้นะ
แต่
แต่ก็
ใช่ไหมครับ
แต่ก็มีแต่ก็มีบางบางบางซีนที่เราก็โอเคถ้ามันประมาณนี้เรายังไหวอยู่เราก็ออกไปสู้กันหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม อ๋อ
แอบกระซิบแอบกระซิบซีนหนึ่งค่ะ จริงๆมันมีซีนหนึ่งที่เป็นฝนตก คือจริงๆซีนเนี้ยควรฝนไม่ตก แต่ฝนตกแล้วเครนมาแล้วทีมงานมาแล้วคิวทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว บอสบอกว่าผมสู้ครับ
เออ
ถ่ายกลางฝนก็กลางฝน ผมสู้
ก็เลยเอาเลย
ขอ ใช่แล้วแล้วแล้วคุยกับเจมว่าอย่าบอสอย่าป่วยนะ
เออ
ถ้าบอสป่วยขึ้นมาถ้าทางบอสจะดึงสายน้ำน้ำเกลือแล้วมาถ่ายต่ออ่ะคือกลัวมากเลยว่าน้องจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อ่าแล้วสุดท้ายป่วยไหม
ถามเขาแล้วกันค่ะ
อ่าผมก็จริงๆก็เต็มที่แหละทุ่มเทแหละเราก็ เราก็พยายามเนาะอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็
ฮะ ครับ
ทั้งทั้งทีมทุกคนด้วยอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ต้องมารอฝนหยุดอีกเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้อะ
เออ อืม
เราก็ต้องเราก็ต้องลุยเพราะผมผมสู้อยู่แล้วแล้วอันนั้นมันเป็นซีนที่เหมือน อ่ะมี movement เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เหมือนร่างกายเรา
เออ เออ
heat แล้วเวลาเราเจอฝนนะทุกคน
โอ้โห
แล้วพอ
ร้อนๆมาเจอ
ร้อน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 มาเจอแล้วตอนนั้นถ่ายมาสามชั่วโมงมั้งซีนนั้นแล้วแล้วจริงๆมันมีถ่ายต่ออีก
อืม ฮะ
ก็แล้วพอผมอยู่เฉยๆปุ๊บอะ เหมือนแบบพอร่างกายมันอุ่นแล้วมันหนาวมันหนาวมากแล้วเราก็ต้องเปียกต่อแล้ววันนั้นโอ้โหมีซีนที่แบบ
ครับ อืม
ซีนที่ ต้องนอน เปียกน้ำอีก
เหมือนเล่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะเหมือนมันมีความอึดอัดอยู่อ่ะ
ใช่ ผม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 ไม่กล้าผมไม่กล้าแตะเยอะเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูในซีรีส์ไง
เอ้ยแต่เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
จริงๆ
เออเออ
เออเดี๋ยว trailer เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
คือ นั่นแหละเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่าผม
ซีนนี้มีมีมี
เออเออ
ผมก็
เหมือนการถามครั้งนี้มันอึดอัดยังไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบจะพูดก็พูดไม่ได้คนรู้ก็อยากจะเล่าไอ้คนไม่รู้ก็อยากจะฟังว่ามันจะเป็นยังไง
ไม่ไหว เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อืมใช่
แต่เรื่องราวเซอร์ไพรส์นี่มีมาเยอะมากสำหรับมี มายด์ วาย จัดอีกแล้วมันมีฉากไฮไลท์อยู่ฉากหนึ่งที่เล่าปมของเรื่องได้ข่าวว่าเซตฉากในสตูดิโอสามวันเพื่อทำการถ่ายฉากนี้ ยังไงฮะพี่เจมส์ฮะพี่เมย์ฮะ
ครับก็มันเป็น มันเป็นซีนที่ค่อนข้างจะ surreal ประมาณหนึ่ง
เออ
เออก็ก็เลยมีมี การคุยกันในทีมแหละว่าโอเคงั้นเราเซตอันนี้ขึ้นมาเลยดีกว่าเพื่อถ่ายทำจริงๆอะไรเงี้ยอืมประมาณแต่ว่าเรื่อง detail ของฉากหรือซีนอะไรเงี้ยคงยังเล่าไม่ได้ตอนนี้อะไรเงี้ย
ฮะแต่เซตสามวันนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรพอบอกได้ไหม มันเล่าปมของเรื่องมันยังไง
อ้ายอึดอัดเนาะจริงๆทำไมเราไม่ดู trailer ก่อนแล้วเราค่อยคุยกัน
เออเออ เออนั่นน่ะดิผมว่าผมว่างั้นเราดูเรื่องไหม <laughs> มันเล่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะเออแต่มันใช้เวลานานเพราะว่าตั้งใจกับฉากนี้มาก
ใช่ใช่ค่ะอ๋อจริงๆจะบอกว่าถึงเซตสามวันแต่ว่าการคุยฉากเนี้ยใช้เวลาหลายเดือนเพราะว่าเราคุยกันมายาวนานมากว่าเราจะเซตฉากเนี้ยแบบไหนก็มีมี
อืม
reference กันมีถกเถียงกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทำเป็นโลกเดียวสองโลกสามโลกอะไรยังไงไม่รู้อะแต่ว่าคุยกันเยอะมากว่าแล้วเราทำขนาดแค่ไหนเพื่อที่จะเอาไปอยู่ในสตูดิโออีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ เพราะมันเป็นความสำคัญของการเล่าเรื่องปมของเรื่องมันอยู่ในฉากฉากนี้ที่ทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวกับอะไรอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้างเอาละฮะเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้หลายๆคนคงอยากจะดูตัวอย่างแล้วเดี๋ยวให้ ฝากกันสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปชมตัวอย่างหรือว่า trailer อย่างเป็นทางการแบบ official นะครับเชิญนักแสดงก่อนเลยแล้วกัน บอสโนอึลก่อนเลยก็แล้วกันฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ฮะ The Boy Next World คนละกาลเวลาครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ ซีรีส์ นะเรื่อง The Boy Next World ซีรีส์คนละกาลเวลานะครับผมก็จริงๆพวกเราทุกคนเนี่ย ทั้งนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็ทุ่มเทกันมากๆจริงๆก็ โอ้
โอ้
สุดกันสุดกันมากๆจริงๆผมยอมรับเลยว่ากองกองเนี้ยแบบที่สุดละใช่ฮะในความทุ่มเทในความแบบพยายามทำงานกันอย่างหนักเนี่ยครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับอ่า
ฮะ ครับโนอึลครับ
ผมเหมือนกันครับผมถ้าซีรีส์ on ออกไปเนี่ยทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงเนาะเป็นทีม มี มายด์ วาย แล้วก็ทีมพี่ๆทุกคนเลย ก็อยากจะฝาก The Boy Next World นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ครับโฟร์ล่ะครับโฟร์
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ The Boy Next World นะครับทุกคนเชื่อว่า ทุกคน เอ้ยอะไรนะพวกเรา
อันนี้คุณรู้อะไรอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
นี่คุณรู้อีกแล้วเหรอผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มันรันมันรันไปในหัว นั่นแหละครับก็ฝากด้วยนะครับ
คุณนี่รอบรู้จริง
มันรอบรู้ไปหมดแล้ว
รู้โดยที่ผมยังไม่ทันพูด
ใช่
เอ้ย
อยากบอกว่าทุกคนตั้งใจกันมากๆครับแบบทุ่มเทกันสุดๆจริงๆครับฝากด้วยครับ
ครับ โดนัทครับ
ครับผมก็อยากจะฝากเหมือนกันครับซีรีส์ก็อยากให้ทุกคนดูในทุกๆซีนทุกๆ อี พี เพราะว่ามัน มันมีอะไรบางอย่าง
เออ
อ่ามีกิมมิคเล็กๆอยู่ให้ทุกคนตั้งใจดูนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆจริงๆครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับผม
ต้องติดตามครับสนุกทั้งสองคู่และให้ลุ้นทั้งสองคู่พี่เจมส์ครับเชิญครับ
ครับก็ขอฝากซีรีส์ The Boy Next World คนละกาลเวลาด้วยนะครับ ก็ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงตั้งใจกันมากๆอย่างที่บอกนั่นแหละเออก็ทุกทีมเลยทั้งทีมกำกับนักแสดงแล้วก็เอ่อตากล้องทีม art ทีม costume stylist ทุกคนแบบว่าเต็มที่กับงานนี้มากตลอด ห้า เดือนที่แบบออกกองแล้วก็ pre-pro อะไรกันมาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ฝากด้วยครับ
แน่นอนครับว่าความตั้งใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับพี่เจมอาจจะพูดน้อยแต่รอดูที่ผลงานมันจะน่ารักและก็โรแมนติกมากๆในซีรีส์แฟนตาซีเรื่องแรกของมี มายด์ วาย ครับปิดท้ายพี่เมย์เชิญครับ
ค่ะก็ The Boy Next World Series นะคะคนละกาลเวลาค่ะ ก็อยากจะฝากคนช่วยติดตาม จริงๆแล้วเราใส่อะไรหลาย ๆ อย่างลงไปในซีรีส์เรื่องนี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นธีมอะไรก็แล้ว แต่คืออยากให้ทุกคนดูแล้วเรามาพูดคุยกัน สามารถคอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้ อยากให้รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงไหนจะดูตอนที่หนึ่งไปแล้ว เอ๊ะพี่เซอร์เป็นโลกไหนโลกไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้มีการพูดคุยกันมากกว่าค่ะ แล้วก็เรื่องนี้มีไมวายแล้วก็ทีมงานแบบนักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกของมีไมวายก็เราตั้งใจกันมากๆจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากทั้งซีรีส์แล้วก็อยากจะฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ได้ฟังด้วย
วันนี้ได้ฟังแน่นอนใช่ค่ะ
โอ้ โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนักแสดงผู้กำกับและเจ้าของบทประพันธ์ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับเอาละฮะท่านผู้มีเกียรติครับผม
ต่างๆเยอะมากเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราจะทำเป็นความรักเนื้อความรักล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น romantic comedy ซะส่วนใหญ่ แต่รอบเนี้ยมันแตะกลิ่นแฟนตาซีที่ชัดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยทำงานกันหนักหน่วงมากๆในช่วง ห้า เดือนนี้ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องแรกนะเอ่อเรื่องที่สองนับจาก Don't Say No มั้งคะที่เราทำงานกันหนักขนาดนี้แต่ตอนนั้นน่ะเราติดโควิด แต่เรื่องเนี้ยเราติดกันอะไรหลาย ๆ อย่างจนเราต้องถ่ายทำต่อเนื่องกันมา ห้า เดือนเต็มเลยค่ะ
เห็นรอบนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วย
อุ๊ยจะว่าเป็นผู้ช่วยหรือยังไงดีคะนี่คนสำคัญเลยค่ะก็เป็นพี่เจมส์ค่ะก็เป็นผู้กำกับของเรื่องนี้ค่ะจริงๆแล้วอันเนี้ยผู้กำกับหลักเมย์เป็นเสริมมากกว่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่เจมส์แบบแนะนำตัวหน่อยให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
ก็ครับเจมส์ ชันพิสิทธิ์นะครับผมก็เป็นผู้กำกับเรื่อง The Boy Next World
อยากให้เล่าถึงการทำงานหน่อยค่ะ
ใช้พลังมาก
ครับด้วยความที่มันเป็นเอ่อซีรีส์ที่มันมีความ surreal หน่อยๆแล้วก็เอ่อมันก็ยังมีความ romantic comedy ของมันอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะมีทั้งการ design scene design มุมกล้องหรือแบบว่าอะไรต่างๆเทคนิคต่างๆที่เอามาช่วยใช้ในการเล่าจะไม่ได้เป็นการเล่าปกติทั่วไปแหละมันก็อาจจะต้องมีการคุยกันที่มากขึ้นมีการใช้พลังงานในการที่โอเคแต่ละทีมต้องทำงานกันหนักขึ้นอะไรเงี้ยรวมทั้งนักแสดงด้วยที่จะต้องแบบ
อืม
เอ่อลุยกับบทที่มันเหนือจริงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแล้วทำไมต้องเป็นบอสกับน้องอูสำหรับแฟนตาซีเรื่องแรกของ มี มายด์ วาย
อุ๊ยจริงๆแล้วต้องบอกก่อนค่ะว่าตอนที่เลือกที่เรื่องจะเลือกมาทำอะค่ะเรื่อง The Boy อะค่ะพอดึง The Boy ขึ้นมาทำอะคู่แรกที่นึกถึงคือคู่นี้ก็เลยอยากจะให้เขาสองคนมาเป็นคนรับบทบาทเซอร์รัสกับพู่กันซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวละครที่แตกต่างจากพายุกับเรนแน่นอนมากๆตัวละครแบบมีความซับซ้อนมากกว่ามีความลึกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พู่กันก็เจอบทที่หนักหน่วงไปมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ค่ะอืม
ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่า ตอนผมเห็นบทที่ส่งมาครั้งแรกผมถึงกับฮะอย่างนี้เลยอะเพราะว่าแบบตอนตอนเป็นเรนเราจะบทไม่ได้ยาวขนาดนี้เนาะพอเจอบทเรื่องอ๋อเจอบทเรื่องนี้เข้าไปอย่างเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันท้าทายนะผมรู้สึกว่าแบบว่าด้วยความที่มัน
อืม
layer ของตัวละครมันหลายชั้นกว่า แล้วก็ด้วยความยากของตัวละครด้วยบทด้วยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นการเก็บชั่วโมงบินที่ดีมากๆเลยของการเป็นนักแสดง
แล้วน้องบอสนะคะต่างจากพี่พายุยังไง
อืม
อ๋อคือถามว่าต่างไหมใช่ไหมครับคือพี่พายุเนี่ยคือผมรู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเหมือน character เดียวด้วยที่เราเล่นเนาะแต่ว่าพอเป็นเซอร์รัสเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนเย็นชาเราก็ต้องไปเหมือนแบบไปเรียนรู้ว่าการที่กว่าจะมาเป็นคนเย็นชาได้เขาต้องเจออะไรมาบ้างเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องเล่นไปเป็นเขาเนาะแล้วก็สิ่งที่ยากขึ้นมาคือมีหลาย character ในเรื่องเดียวด้วยใช่ครับอันนี้ก็
อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเมื่อกี้มีขาวกับดำ
ยากมาก ใช่ใช่ครับผม
spoil ให้เรานิดนึงได้ไหมคะ
โอ้
โอ้มากกว่าขาวกับดำอีกค่ะเราไม่ได้มีแค่ขาวกับดำเรามีเรายังมีอีกมากมายหลายอย่างที่เรายังไม่นำเสนอมาค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยบอสเจอ
โอ้ โอ้ ใช่ใช่ครับ
character หนักมากน่าจะโอ้
โอ้
หก
หก
ถึงไหมนะหกเจ็ด character ใช
ใช่แต่ว่าห่ลักๆเลยก็
สามประมาณสามใช่
ประมาณสาม ที่เห็นในตัว เอ่อเธอเมื่อตัวตัว trailer เมื่อกี้ครับผมก็จะมีเหมือนจะมี
trailer ค่ะ
character หนึ่งที่มัดผมด้วยอ่าใช่ก็
อืมอืม
ก็ทุกคนก็น่าจะลุ้นไปว่าแต่ละ character เนี่ยมันจะต่างกันยังไงไงก็ฝาก เอาตัวช่วยเอาเอาช่วยเซอรัสด้วยนะครับผมพูดไม่ถูกเอาใจช่วย
เอาใจช่วยเซอร์รัสด้วยนะคะ
เอาใจช่วยเซอรัสด้วยนะครับ
อันนี้คืออาการตอนที่น้องเล่นหลาย character ในวันเดียวค่ะ ก็จะเริ่มแบบว่า เอ๊ะ วันนี้ตอนนี้ผม character ไหนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันมันยากตรงที่ว่าเราเล่นแบบ อ่าถ้าสมมติว่าเราต้องเล่นกับอ่า stand-in ก๊อปปี้ร่างก๊อปปี้
ใช่
เราก็ต้องจำบทเราอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องเล่นให้เขาดูก่อน แล้วพอเล่นให้เขาดูเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็ต้องกลับมาเล่นเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะมันจะซับซ้อนมันจะงงๆหน่อยอะไรเงี้ยยากเหมือนกันครับยากมากทางเทคนิค
ค่ะ
อ่ะช่องทางการ on ช่องทาง
ค่ะ ก็สำหรับ The Boy Next World Series นะคะ ช่องทางออกอากาศนะคะ ก็ทางอมรินทร์ เอช ดี ที วี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ และสามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ เอ่อ
ไอชีค่ะ
แอปพลิเคชันไอ
ไม่ได้พูดมานานห่างกัน
เอาไหม
ใช่ไม่ได้พูดมานานขอโทษค่ะ
อีเวนต์
ค่ะ ก็สามารถติดตาม The Boy Next World Series นะคะ คนละกาลเวลาได้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แล้วก็สามารถรับชมได้ทาง ไอ ซี อี หรือเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ ที่เดียวเท่านั้นเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
แล้วทางไอซีอีล่ะคะมีอะไรพิเศษให้แฟนๆไหมกับเรื่องนี้
พิเศษเสมอต้องต้องบอกว่าจริงๆแล้วการทำงานกับบ้านมี มาย วายเป็นความสบายใจในเรื่องของคุณภาพงานตั้งแต่การแบบขึ้นนิยายขึ้นบทงาน production ต่างๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆวันนี้มาด้วยความคาดหวังประมาณหนึ่งแต่ว่ามี มาย วายก็ทำให้เกินความคาดหวังไปอีกอะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมเชื่อว่าเป็น feedback เดียวกับแฟนๆเนาะเจอเสน่ห์ของนักแสดงที่เพิ่มมากขึ้นเอ่อที่ปัจจุบันมันไม่ใช่แค่แบบเห็นได้ในงานออฟไลน์แล้วอะมันเห็นได้ในเนื้อซีรีส์เห็นได้ในตัวอย่างต่างๆซึ่งผมว่ามันกลายเป็นความคาดหวังของแฟนๆก็ไม่น้อยแหละ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันไม่ใช่เฉพาะแฟนๆชาวไทยแล้วที่รอโปรเจกต์นี้มันเป็นแฟนๆทั่วโลกแล้วก็ไอซีอีก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะแบบเป็นตัวในการส่งเสริมส่งออกคอนเทนต์นี้ให้ไปไกลที่สุด แล้วก็ทำให้แฟนๆประทับใจกับซีรีส์มากที่สุดร่วมกันกับบ้านมีมาย
ต้องขอบคุณทาง ไอ ซี อี ด้วยค่ะ เพราะว่าก็เราก็ร่วมงานกันมา โอ้โหหลายปีตลอดเลยใช่ค่ะ
ตลอด ตลอดตลอด
ก็อยากจะขอบคุณทาง ไอ ซี อี มากๆ แล้วก็ขอฝากมีไว้ ไอ ซี อี ด้วย
เป็นเกียรติมากๆครับได้ทำงานกับมี
ค่ะ
มาย วายอีกเรื่องนึงแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกปีหน้าเรามีซีรีส์หลายเรื่องมากเลยเนาะแต่ว่าเอ่อ The Boy Next World คนละกาลเวลาก็เป็นเรื่องที่เรามั่นใจที่สุดในการเปิดปีปีหน้า ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เหนือความคาดหวังแน่นอนครับสำหรับการเปิดปีปีหน้า
แฟนๆรู้ว่าพอมี uncut ที่ไอชีอีก็จะรอ special ที่ไอชีอีแบบจะจัดให้อย่างเงี้ยอยากให้เขา spoil นิดนึงได้ไหม
จริงๆให้ให้ให้ผู้กำกับ spoil ไหมซีน uncut ผมว่าไม่มันไม่ใช่แค่
อืม อุ๊ย
สรีระต่างๆแล้วแหละอ่ามันจะเป็นซีนต่างๆที่เราจะได้เห็นกัน
ก็ตอนที่เราทำเอาบรรยากาศรักเราว่าเรา
ครับ
อืมเลอะแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องนี้
แล้วอ่า
อืมกว่าละกันค่ะ ประมาณนั้นอืม ค่ะก็ The Boy Next World Series นะคะ คนละกาลเวลาอยากจะฝากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ ก็เป็นเรื่องแรกของ มี มายด์ วาย ที่ได้มีการทำซีรีส์แนวแฟนตาซีนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ช่วยกันติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทีมงาน มี มายด์ วาย เอง ทีมงานกำกับเอง แล้วก็นักแสดงทุกคนค่ะ ทุกคนเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ
Audio Jungle.